พร้อมไหมบังหมัดนั่นเลย เอ้า
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดสำหรับคลิปนี้บังเอียดก็อยู่บ้านบังหมัดอีกเช่นเคย เพราะบังเอียดยังทำว่าวหลาใบไม่เสร็จ สำหรับ EP นี้บังเอียดจะมาวัดว่าวหลาใบให้น้องๆดูกัน ว่าสูตรบังเอียดมันจะขึ้นโครงและก็ขึ้นเร็วชนะของคนอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวบังเอียดเช็คก่อนว่าบังเอียดหล่อเกินไหม โอเคปรับลงนิดจะได้ไม่หล่อเกินเดี๋ยวน้องว่าบังเอียดหล่อเกินจริงเดี๋ยวมันไม่ได้ เดี๋ยวตัวจริงอาจจะหล่อกว่าในรูปในคลิปก็ได้ทุกคนโอเค นี่คือ ท้ายมันสองอันบังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้ได้ถูกไหมแต่ว่าบอกเลยว่า นี่ทุกคน คือบังเอียดเราแบบเป๊ะมากนะทุกคนดู คือบังเอียดดัดด้วยหัวเข่านะทุกคน นี่ดัดด้วยหัวเข่า แต่เดี๋ยวบังเอียดจะเข้าสูตรมันว่าไม่รู้เป็นยังไงนะ นี่ทุกคน นี่ครับทุกคนคือเท่ากันเลยนะทั้งสองด้านนะ นี่ทุกคนเห็นไหม โอเคโอเค โอเค นี่เราต้องดัดให้มันเท่ากันทั้งสองด้านนะเพราะไม่นั้นนะมันเป็นหลาใบไม่ได้นะของบังเอียดสำหรับบังเอียดเองนะแล้วก็โดกมันนี่ทุกคน นี่คือโดกมัน แย่อยู่นิดนึงดัด โอเคตรงเพลงทุกคนโอเคสวย แล้วก็นี่คือปีกของมัน ซึ่งบังเอียดก็ไม่ทำอะไรมากแล้ว นี่ก็ทำการเลยเดี๋ยวมันจะ วัดตัดให้มันเท่ากันหน่อย งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้สูตรของบังเอียดเองนะ นี่ทุกคนดูนะบังเอียดใจดูนะ นี่ นี่นะทุกคน เห็นแล้วไหมทุกคน คือมันได้นาดได้สูตรเลยทุกคนแบบบอกเลยว่า รู้เรื่องอะครับ <laughs> บอกเลยของบังเอียดได้แชมป์แน่นอนทุกคน เดี๋ยวเรามาวัดกันเลยทุกคนไป เดี๋ยวบังเอียดขอเอาไอ้นู้นก่อน เอาเสือกก่อนเสือก โอเคตอนนี้บังเอียดก็กลับมาแล้ว เราก็มาอยู่ที่เดิมมุนเดินแล้วก็กับนกเขาตัวเดิมๆ เดี๋ยวเราก็มาวัดกันเลย ซึ่งมันตายไปแล้วหนึ่งตัวบอกว่า คือ บังหมัดมัวแต่ชักว่าวนะนกเขาตายเลยทุกคน ที่มันตายรู้ไหมเพราะทำไม มันบอกว่าบังเอียดขาหูแดงมันไม่แน่นอน <laughs> มันก็เลยกั้นใจตายนะครับทุกคนทุยไม่ใช่นะครับ โอเคตอนนี้เราก็ มาวัดกันเลย แต่บังเอียดขอดูก่อนว่าอันไหนบนอันไหนล่างนะ ซึ่งบางซันไม่ได้ mark ไว้บังเอียดทีนะว่าอันไหนบนอันไหนล่าง แล้วบังเอียดจะรู้ไหมทีนี้ อ่ะ มั่วแล้ว มั่วแล้วบังเอียด บังหมาด เออ บังเอียดมั่วแน่นอน คมมากครับ กรรไกรนี้ไม่ขาดเลยตัด หรือว่าไอ้เชือกนี้มันทนวะ สวย นี่คือวัดก่อน เดี๋ยวเปกไม่เท่ากันเดี๋ยวมั่วนะ โอเค เห็นไหม ผมเห็นว่าหน้าอันนี้จะอยู่บนนะ เพราะว่ามันแข็งนะ นี่ก็มัดเลย มัดเปลือบางเอียด บังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกันดิ มัดเปลือบางเอียดทำไม่เป็นดิ อ๋อ ให้ตายดิพระเจ้า มัดเลยนะ มัดเลยนะ เชือกนี้บังเอียดมัดไม่ได้ดิ เชือกนี้มันนอนแรงดิ ใช้ถุงปุ๋ย
เรียนเอาไปทิ้งหมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูแบบนี้ก่อนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลย เพราะว่าขั้นตอนการมัดบังเอียดจะไม่ดูเยอะ เดี๋ยวน้องๆ จะจำสูตรของบังเอียดได้ <laughs> ไปรอดูตอนเสร็จ โอเคทุกคน ตอนนี้ว่าวบังเอียดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวบังเอียดจะให้ดู นี่ทุกคน โอ้โห มันสวยมาก บังเอียดจะให้ดูบังคลิป นอนก่อน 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 แป๊บหนึ่ง คุณรู้สึกยังไงกับว่าวบังเอียดหลาใบตัวนี้ว่าขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวบังเอียดจะโปะแล้วจะมาให้น้องๆ ดูอีกทีหนึ่งทุกคน ไป โอเค ทุกคน ตอนนี้บังเอียดก็ว่าวเสร็จไปเรียบร้อย นี่ทุกคน ไม่สวยเลย เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เห็นไหม บังคลิปก็สีเขียว ว่าวหลาใบบังเอียดก็สีเขียว เห็นไหมทุกคน สวยไหม นี่คือว่าวหลาใบสูตรบังเอียด ซึ่งเปกแหลม เราไปลองกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าตามมา โอเคครับทุกคนตอนนี้บังเอียดก็มาถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบังเอียดจะมาทดลองให้น้องๆดูกัน ว่าว่าวหลาใบของบังเอียด ตัวแรกที่บังเอียดได้ทำนั้น มันจะขึ้นดีหรือจะไม่ขึ้นเป็นยังไง เราก็ได้ดูกันวันนี้นะครับเฮ้ยมึงพิก โอเค เราไปชมกันเลยทุกคนก่อนไปชมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วยบังเอียดว่าน่าจะขึ้นดีมากเลยไปชมกันเลย พร้อมไหม เดี๋ยวรอลมด้วย เอาเลยไหม อยู่แต่วันเลยอะไร พร้อมไหมออกมานั่นเลย เอ้า ว้าวว้าวว้าวโอ้ โอ้ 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 เอาลงเลยเอาว่าวลงเลยไม่ทำแล้วขึ้นดีเกินว้าวทุกคนโอ้ บังเอียดจะขอความคิดเห็นจากบังหมัดครับ
สำหรับความคิดเห็นหลาใบตัวนี้นะบังหมัดได้สบประนามบังเอียดไว้ว่า มันจะขึ้นเหรอบังเอียด ถ้ามันไม่ช่าง แต่บังหมัดได้เห็นกับตาแล้ว บังหมัดขอคารวะบังเอียด
โอ้
บังหมัดแก้อยู่5 วันแล้วยังไม่ขึ้น
เซียนว่าวคารวะเซียนว่าวอีกทีนะครับทุกคน
อย่าลืมกดไลค์ให้บังหมัดด้วยเพราะบังหมัดยอมขายหน้าคารวะแล้ว
ใช่แต่ว่าบอกเลยว่ามันก็ได้เคล็ดลับจากบังหมัดและก็บังซันมารวมกันมันจึงได้เป็นสูตรของบังเอียดนะทุกคน เพราะว่าบังหมัดแนะไอ้ว่าท้ายมันต้องไม่ใช่แบบนี้แต่บังเอียดเอาแบบนี้
ซึ่งของบังหมัดยังไม่ขึ้นเลย
และบังซันก็จะตกใจ
นี่ไม่ขึ้น
อ๋อ
เอาไหม
โอ้ป้าชายเล็บมาป้าชายป้าชาย บอกเลยว่าตัวนี้
ขึ้นหัวหน้า ขึ้นลาบเลย
สุดเลย
ไอ้ดูว่าแล้วก็ถ่าย
ป้าชาย นี่ดูให้ป้าชายดูตัวนี้ บอกเลยปานี้เลยป้าชายพูดทีเดียว
ฮะ
ขึ้นเลยโอเคบังเอียดไปคลิปก่อนทุกคนเห็นกันแล้วใช่ไหมเมื่อกี้บังเอียดเล่นมือเดียวนะ แล้วก็ บังเอียดบนแบบทดลองเฉยๆนะแต่บังเอียดก็ดีใจมาก ซึ่งทำว่าวหลาใบเป็นครั้งแรกแล้วก็แบบประสบความสำเร็จ มันเป็นสูตรของบังเอียดเองนะอันนี้คือไม่ใช่สูตรของใครนะเพราะบังเอียดทำมั่ว บังเอียดก็ดีใจมากไอ้ทุกคนเห็นยังแบบ มันขึ้นแบบไม่เฉียวเลยเนาะ ทีเดียวเลยครั้งเดียวเลยทุกคนดู โอ้แบบบังเอียดตกใจมากเลยมันโหดมากเลยทุกคน โอ้โห บังเอียดประสบความสำเร็จทุกคน ทุกคนเห็นไหมโอ้ ว่าวหลาใบบังเอียดสุดยอดมากทุกคนฝากกดไลค์กดกันเป็นกำลังใจบังเอียดด้วยถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เดี๋ยวบังเอียดจะเอาตัวนี้ไปแข่งนะครับผมวันนาน ถ้าได้รางวัลนี้คือเรื่องนะครับทุกคนโอเคบังเอียดขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าบังเอียดจะเอาไปเก็บไปไว้ไม่ให้เล่นเลยตัวนี้บอกเลยว่ามันสุดยอดมาก ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์แชร์กดแชร์อย่าลืม subscribe แล้วพบบังเอียดได้ใหม่ใน EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ